มาค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเดียอีกครั้งนะคะ ในช่อง Perfume Diary วันนี้เรามาเอาใจสาวๆกันบ้าง น้ำหอมมัสที่มัดใจสาวไทยอย่าง Narciso Rodriguez For Her ทั้งรุ่น EDT และรุ่น EDP เลยนะคะ น้ำหอมสองตัวนี้มันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง ต้องมี สอง ตัวไหม เลือกตัวไหนดี วันนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ ไปกันมา น้ำหอม Narciso Rodriguez เนี่ยเป็นน้ำหอมสัญชาติอเมริกานะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่เขาเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสาม แล้วนะคะ ยี่สิบ ปีแล้วนะ อยู่ทนอยู่นาน มันมีดียังไง สีดำที่เราถืออยู่ในมือเนี้ยเข้ามาใน สามสิบมิลลิลิตร ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ส่วนสีชมพูเนี้ยที่นี่ก็จะมี ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบหก เหรียญ retail อเมริกา แล้วก็เราถืออยู่ในมือสีชมพูรุ่น EDT เนี่ยเป็นไซส์ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหรียญ น้ำหอมทั้งสองตัวนี้ได้นักปรุงฝีมือดีอย่าง ฟรานซิส เคอร์จอน ที่คนที่ทำ ห้าสี่ศูนย์ นะเขาทำงานร่วมกับคุณคริสตินเนเจล คนที่ทำ Jo Malone English Pear คนที่ทำสิพาซิโอนีคนทั้งสองคนนี้ก็คือฝีมือยอดเยี่ยมมาก อย่างเวลาเราใช้น้ำหอมเนี่ย บางทีเราจะดูด้วยว่าใครเป็นคนปรุงน้ำหอม มันช่วยทำให้คุณรู้ว่า scent profile แบบไหนที่คุณชอบนะคะ ซื้อที่ไหนได้บ้างสำหรับที่เมืองไทยเนี่ยสองตัวนี้คิดว่าหาง่ายมากแล้วนะคะ ก็คนพูดถึงเยอะด้วย ถ้าตัวสีดำนี่ก็จะเป็นคล้ายๆ ไม่สามารถมองเห็นน้ำหอมด้านในได้นะคะ เช่นตัวสีชมพูเรียกได้ว่าไม่ค่อยเห็นว่าเราใช้ไปปริมาณเท่าไหร่แล้วเลยทั้งสองตัวเนี่ยกลิ่นเด่นของเขาก็คือมัสนั่นเองนะคะ ตัวสีดำเนี่ยรุ่น EDT เปิดมาก็จะเป็น Orange Flower มี Osmanthus ก็คือดอกหอมหมื่นลี้แล้วก็เบอร์กามอตนะคะ ส่วนตัวเปิดของ EDT สีชมพูนี่ก็จะเป็น Rose แล้วก็ Peach นะคะ ส่วนช่วงกลางทั้งสองตัวก็คือจะเหมือนกันเป็น Musk กับ Amber นะคะ ช่วงกลางเนี่ยคือจะติดเป็นช่วงติดทนกับผิวเราได้อย่างยาวนานเลยนะคะ ตัวสีดำเนี่ยตัว base note ของเขาเนี่ยก็จะเป็น Vetiver Vanilla แล้วก็ Patchouli จะให้ความรู้สึกเย็นปลายๆด้วย ส่วนสีชมพูรุ่น EDT เนี่ยก็จะเป็น Patchouli กับ Sandalwood จะได้กลิ่นไม้ชัดกว่า Patchouli กลิ่นไม้ที่อบอุ่นนุ่มนวลละมุนกว่า ทีนี้เราไปฉีดพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้างซ้ายนี้นะคะก็จะเป็นตัวสีดำ ข้างขวาของเราคือตัวสีชมพูนะคะ ตัวสีดำรุ่น EDT เนี่ยเปิดมาคุณจะได้กลิ่นเป็นดอกส้มโปร่งๆ แล้วก็มีความคมชัดของเบอร์กามอตอยู่ สีชมพูเนี่ยความเป็นกุหลาบเด่นเลย แป้งแป้ง นุ่มๆ soft ๆ แล้วก็จะละมุนกว่า เดี๋ยวเรามารอสักประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมา อืม พอมันผ่านไปสัก สามสิบ นาทีเนี่ย ตัวสีดำรุ่น EDT เนี่ย มันจะเป็นกลิ่นมัดที่เข้ามาแทรกแบบจัดเต็ม amber หนักจัดเต็มเลย ซึ่งมันให้ความรู้สึกว่าโปร่งๆ และ patchouli เนี่ยจะเด่นขึ้นมานะคะ กลบกลิ่นวานิลา วานิลานี่คือมาแบบเบาๆมากๆ ส่วนสีชมพูอ่ะ มันเพิ่มความแป้ง เจือกลีบกุหลาบแห้งๆ มันมีความสบู่ มีมีความ soapy เข้ามานะ อืม บนผิวทั้งสองข้างเราได้ฉีดมาแล้วนะคะ ล่วงหน้าประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วนะ ทั้งสองตัวเนี่ย ช่วงท้ายกลิ่นเนี่ย อืม ตัวสีดำอ่ะ มันก็ให้ความละมุนขึ้นมานะ มันจะให้ feel เย็นระเรื่อระเรื่อบางๆจางๆนะคะ ส่วนสีชมพูอ่ะ เวลามันเข้าไปผสมกับไม้ sandalwood แล้วอ่ะ มันทำให้กลิ่นมีความนุ่มนวลแล้วก็ soft ลงไปอีกนะคะ กลิ่นมันนุ่มมันนวลแบบละมุนอะละมุนจริงๆ นุ่มนวลอ่อนโยน บอบบาง เป็นกลิ่นแบบนั้นนะคะ ลักษณะของการฉีดน้ำหอมทั้งสองตัวนี้นะคะ จะบอกว่าเราต้องฉีดย้ำฉีดซ้ำที่จุดเดิมเพื่อที่จะให้ได้กลิ่นของเขาอะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ช่วงแรกๆทั้งสองตัวเนี้ย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรกอะเขาจะฟุ้งออกมาเบาๆ ตัวสีดำอาจจะฟุ้งกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ช่วงกลางเนี่ยแทบจะไม่ project เลยนะคะ บนผิวเรา แล้วมันจะกลายเป็น skin scent ตั้งแต่ สอง ชั่วโมงแรกเลย คือมันมันลงมาเร็วมากๆเลย แล้วการทิ้งกลิ่นของเขาเนี่ย เรียกได้ว่าอาจจะทิ้งกลิ่นได้น้อยเลยด้วยซ้ำมันบางมากจริงๆ เดินสวนกันชั่วโมงแรกเนี่ยอาจจะยังพอได้กลิ่นอยู่บ้าง แต่หลังจากนั้นนี่คือจะต้องเข้ามาใกล้มากๆ เพื่อที่จะไม่ได้กลิ่น จะต้องหยิบข้อมือตัวเองขึ้นมาดมนะคะ แล้วกลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นที่แบบตีขึ้นมาอะไรเงี้ย ถ้าฉีดน้อยคือแบบแทบจะไม่ได้กลิ่นเลย การติดทนของมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะเรียกว่ายาวนานเกิน สิบสอง ชั่วโมงไปเลยนะคะ คือหยิบกลิ่นขึ้นมาก็จะยังได้กลิ่นอยู่ เพราะฉะนั้นอะส่วนตัวแล้วอะจะต้องอัดสเปรย์เข้าไปหน่อยนะคะ ทั้งสองตัวนี้มีการใช้งานที่เหมือนกันเลย คือ safe มากในออฟฟิศนะคะ เพื่อนร่วมงานสบายจมูกก็ไม่รบกวนคนอื่นนะ แต่ถ้างานของคุณเนี่ยเป็นงานที่ต้องการความกระฉับกระเฉงอะ มันจะไม่ได้ boost energy นะคะ กลิ่นมันจะแบบเหนื่อยๆเรื่อยๆเอื่อยๆอะ มันเหมาะกับการไปชิลไปคาเฟ่ กลิ่นนี้มันเหมาะกับการไปงานด้วยนะ แต่ว่ามันอย่างที่บอกนะต้องอัดสเปรย์ไปแล้วมันเป็นกลิ่นที่สุภาพมากๆนะคะ ในการรับรู้ของเรา ใส่ไปเดทได้ไหม อืม จริงๆอ่ะมันก็ใส่ได้นะ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยคู่ของคุณอ่ะจะได้กลิ่นหรือเปล่า อันนี้คือไม่รู้เลย หลายๆคนบอกว่าทั้งสองตัวนี้เซ็กซี่ แต่สำหรับเรา น้องไม่ปล่อยพลังเซ็กซี่อะไรออกมาให้เราเลยนะคะ มันไม่อยากคิดว่ากลิ่นนี้มันไม่สามารถเอาไปยั่วใครได้ ไปออกกำลังกายได้ไหม เราคิดว่าออกกำลังกายในลักษณะโยคะพิลาทิสเบาๆแบบนั้นเราว่าใส่ได้ เป็นกลิ่น sleep scent ได้นะคะ ใส่นอนผ่อนคลายแบบนั้นหอมตามลำพัง เป็นกลิ่นที่เราใส่อยู่บ้านวันที่เราต้องการพักผ่อนอาใช่ไปคลับได้ไหมคะ หยุดก่อนนะคะ ตรงนี้เธอวางไว้เลยค่ะ ตรงนั้นอยู่ที่ shelf ของเธออยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่ต้องคิดที่จะหยิบขึ้นมาใส่ไปเที่ยวคลับเลยตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าเป็นการใช้งานที่หลากหลายแล้วจะเป็น daily use ก็ได้ แต่สำหรับเราคือมันน่าเบื่อนะคะ กลิ่นมันเนื่อยๆเอื่อยๆ แล้วมันไม่ไม่กระตุ้น energy ของเรานะคะ ทั้งรุ่นสีดำทั้งรุ่นสีชมพู ตัวนี้เราคิดว่ามันเอนไปทาง feminine ผู้หญิงใช้ก็คือจะเหมาะมากกว่า แต่ว่าตัวสีดำเนี่ยก็หลายคนบอกว่ามันเป็นยูนิเซ็กนะ แต่ยังไงส่วนตัวเราก็คิดว่าเหมาะกับผู้หญิงมากกว่านะคะ ตัวสีดำก็จะให้ความรู้สึกว่าสดใสขึ้นมานิดนึง ภาพที่มองเห็นบุคลิกเวลาผู้หญิงที่ใส่กลิ่นนี้นะ บอกได้เลยว่าออกแนวหวานนะ ไม่ได้แต่งตัวฉูดฉาด แต่ก็ไม่ได้เชยนะ แต่ก็ไม่ได้แต่งตัวตามสมัยสักเท่าไหร่ ออกแนวจะให้ความเรียบร้อย มีความเรียบง่ายอยู่ในตัว เรียกว่า conservative นิดๆด้วยเลยดีกว่า ตัวสีชมพูเนี่ยให้ความรู้สึกว่าเป็นลุคแบบคลาสสิกแล้วก็ผู้ดีหน่อยๆด้วยค่ะ สิ่งที่เราได้จากน้ำหอมทั้งสองตัวนี้บนผิวมันหอมนะคะ มันเป็นกลิ่น skin scent ที่หอมมากๆ อีกหนึ่งตัวเลย มันเหมือนแบบเกิดมาแล้วหอมอะเป็นกลิ่นแบบนั้น มันเป็นเป็นกลิ่นผิวที่หอมๆนะ แต่มันกลับเป็นกลิ่นที่เราไม่อินเลยทั้งคู่เลยค่ะ เราไม่สามารถแบบ pull off สองตัวนี้ได้เลยนะคะ น้องไม่เมตตาเราด้วยแล้วเราคิดว่ามันจะช่วยให้เรา feel sexy อย่างที่เขาล่ำลือกัน แต่ว่ามันก็ไม่สามารถทำได้บนผิวเราและก็ความรู้สึกเรานะคะ อย่า blind buy ซื้อนะคะ มันคนเขาว่าดีอะเราอาจจะไม่ได้ feeling แบบเดียวกันอย่างที่คนอื่นเขาบอก EDP ตรงนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะติดทนยาวกว่านะคะ เพราะว่าทั้งสองตัวเนี้ยติดทนพอๆกันกลิ่นมันใกล้เคียงกัน แล้วก็ให้วายแบบเดียวกันด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีทั้งสองตัวก็ได้ค่ะตัวนี้สำหรับคนที่ชอบความแบบเบาๆ เงียบๆ เรียบร้อย ชอบอยู่เงียบๆ กลิ่นนี้อาจจะเหมาะกับคุณ แล้วมันก็เป็นกลิ่นที่สุภาพใช้งานที่หลากหลาย แล้วก็จะได้กลิ่นหอมอ่อนๆ อยู่บนตัวคุณตลอดเวลานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวกลิ่นน้ำหอม Narciso Rodriguez For Her ทั้ง สอง ตัวรุ่น EDT และรุ่น EDP ใครมีใครเคยใช้แล้วบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ หวังว่ารีวิวของเราจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว